อย่างทางด้านของจีนเองเขาก็ส่งผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงและสาธารณะ หลิวจงอี้มา ซึ่งเมื่อวานนี้หลิวจงอี้เนี่ยเขาก็มีการลงพื้นที่ไปเมียวดี แล้วล่าสุดวันนี้ไปอีกครับ ด้วยความที่การบุกไปทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยปรากฏว่าต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นชาวจีนด้วย ไม่ว่าจะเป็นการสมัครใจหรือไม่สมัครใจก็ตามแต่ แล้วทีนี้ครับ ภารกิจของหลิวจงอี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงของจีนในวันนี้ เขาได้เดินทางไปที่ศูนย์บัญชาการกองกำลังพิทักษ์ชายแดนกะเหรี่ยง บี จี เอฟ ครับ พร้อมกับทางการเมียนมา ซึ่งมีพลตรีอ่องจอจอนะครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยของเมียนมา เป็นตัวแทนรัฐบาลทหารเมียนมามาร่วมต้อนรับ แล้วก็พาคุณหลิวจงอี้เนี่ยไปเยี่ยมชาวต่างชาติที่ทาง บี จี เอฟ ช่วยเหลือออกมาจากเมืองสแกมเมอร์ในชเวโกโก แล้วก็นำมารวมตัวกันอยู่ที่ศูนย์พักคอยในศูนย์บัญชาการ บี จี เอฟ ซึ่งมีประมาณสัก เก้าร้อย กว่าคนได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวจีนกับชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย ปากีสถาน อินเดีย เคนยา แล้วก็รวันดานะครับ โดยทางคุณหลิวจงอี้เนี่ยก็เดินทางมาจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ข้ามสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่ง ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของทหารเมียนมากับกองกำลังของ บี จี เอฟ อย่างเข้มงวด แล้วทีนี้ด้วยความที่ ชาวจีนเนี่ย เป็นส่วนใหญ่หลังจากที่มีการไปทลายเครือข่ายของขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ดังนั้นเองเนี่ยทางจีนเองเขาก็เตรียมเครื่องบินเอาไว้เลยครับ ที่จะรับชาวจีนกลุ่มนี้เนี่ยกลับประเทศ ทางด้านของโฆษกกระทรวงกลาโหมบ้างนะครับพลตรีธนาทิพย์สว่างแสงครับ เปิดเผยถึงกรณีคุณหลิวจงอี้ เดินทางเข้าออกไทยเมียนมาในพื้นที่อำเภอแม่สอด แล้วข้ามไปเมียวดีบ่อยครั้งว่า คุณหลิวจงอี้นั้นเป็นบุคคลซึ่งรัฐบาลจีน โดยความเห็นชอบของรัฐบาลไทย ให้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่หรือภารกิจในราชอาณาจักรตามมาตรา สิบห้า วงเล็บ สาม ได้รับการยกเว้นไม่ต้องปฏิบัติตามมาตรา สิบเอ็ด และมาตรา สิบแปด วรรคสอง แห่งพรบคนเข้าเมือง พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครับ สรุปก็คือถ้ารัฐบาลจีนส่งมาแล้วรัฐบาลไทยอนุญาต ก็สามารถเข้ามาช่วยเหลือรัฐบาลไทยเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ ส่วนการข้ามแดนจากไทยไปเมียนมาจากเมียนมากลับมาไทย ก็มีมาตรา สิบห้า วงเล็บ สาม ยกเว้นไว้ไม่เป็นความผิดตามมาตรา สิบแปด วรรคสอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีเจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าตม.เป็นคนอำนวยความสะดวก พาออกไปแล้วพากลับเข้ามาก็ไม่ถือเป็นความผิด เพราะว่าเป็นความร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างชัดเจน เนื่องจากบรรดาแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้ สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงให้กับทั้งคนไทยรวมไปถึงชาวจีนด้วย เพราะฉะนั้นทางการจีนเองก็เข้มงวด แล้วก็ใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดในการจัดการกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แต่เดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับ พอไปบุกทลายศูนย์บัญชาการฐานใหญ่บริเวณเมียวดีหรือว่าฝั่งเมียนมาได้แล้ว ขบวนการเหล่านี้ศูนย์ใหญ่ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้ มันมีการย้ายฝั่งผ่านไทยไปทางตะวันออกของไทย เข้าไปที่กัมพูชามากน้อยขนาดไหน แล้วจากนั้นการไปดำเนินการต่อเพื่อจะไปทลายเครือข่ายของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้ทางฝั่งในประเทศกัมพูชาจะเป็นอย่างไรอันนี้ต้องจับตาดูต่อด้วยแล้วคุณผู้ชมนะครับรู้สึกว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยจำนวนสายของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ติดต่อมาหาท่านเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดแล้วหรือยังซึ่งควรจะลดลงแล้วนะครับดูได้จากคดีแต่ทีนี้อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยแหละบอกเล่าเข้ามาเลยว่าณปัจจุบันนี้ยังมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ติดต่อมาหาท่านผ่านรูปแบบต่างๆบ้างอยู่หรือไม่หลังจากไปทลายเครือข่ายใหญ่ที่ฝั่งเมียนมาแล้วแต่ก็ไม่ได้มีแค่ฝั่งเดียวเพราะอย่างที่บอกไปประเทศเพื่อนบ้านเราฝั่งตะวันออกก็มีอยู่เหมือนกันดังนั้นเองก็ต้องถอนรากถอนโคนให้สิ้นซากต่อไปนะครับ